สวัสดีค่ะ ลุลาค่ะ
แล้วฉันจะกอดเธอในทันทีที่เราเจอกัน
ก็จริงๆเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นสาวออฟฟิศคนหนึ่งค่ะ แล้วก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนร้องเพลงมาด้วย แต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านไม่ค่อยอยากให้เป็นนักร้องเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ ฝืนหลายๆอย่างไม่ได้ก็เลยเอา demo เข้ามา เสนอที่ค่าย Genie Records นะคะ แล้วก็เป็นที่มาของตุ๊กตา To Become One เมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้ว แล้วก็หายไปสักพักหนึ่งแล้วก็กลับมาใหม่พร้อมกับชื่อลุลาค่ะ อยู่ในภายใต้ค่ายสนามหลวง
บอกว่ารัก รักเธอรักเธอ
ก็มีคนเรียกลุลามากขึ้น บางคนก็เรียกชื่อตุ๊กตา แล้วก็บางคนก็ก็เอ่อเรียกทั้งสองอย่างเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่า มันดีใจที่ว่ามันไม่ใช่แค่คนกลุ่มที่ทำงานที่เราตั้งใจจะทำเพลงให้เขาฟัง แต่ว่ามีรุ่นน้อง มีรุ่นพี่ มีรุ่นคุณป้า รุ่นคุณแม่อะไรเงี้ยที่ฟังเพลงลุลาแล้วก็จำได้ แล้วก็เขามาขอถ่ายรูปก็รู้สึกดีใจค่ะว่าเพลงลุลามันสามารถทำให้คนหลายๆ target เนี่ยได้มาฟังด้วยกัน พูดถึงเพลงฤดูความรักผลินะคะ เป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้ม Lula Spring ก็ไม่ยากเลย เพราะว่าเป็นเพลงบอสโนวาแบบที่ถนัดอยู่แล้ว แต่ความยากของมันคือเราพยายามจะหาแนวบอสโนวาที่ คนฟังเนี่ยยังไม่ค่อยได้ยินมากนักในบ้านเรา แล้วก็มีวิธีการร้องที่ไม่เหมือนกับเพลงเก่าๆ เพลงนี้ก็จะมีวิธีการร้องที่ค่อนข้างจะไหลลื่นมากกว่า แล้วก็ดนตรีจะเป็นบอสโนวาที่มีความเป็นญี่ปุ่นเข้ามาค่อนข้างเยอะขึ้นกว่าชุดอ่อนก่อนนะคะเพลงนี้เนี่ย feedback ก็ก็สำหรับคนที่ชอบบอสโนวาเนี่ยก็คิดถึงได้ฟังแล้วเขาก็รู้สึกว่าสดชื่นขึ้น เพราะว่าพูดถึงความรักที่เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานในช่วงฤดูใบไม้ผลิ
ฉัน เพิ่งจะรู้มันดีอย่างนี้ ถ้าไม่ได้พบเธอคงไม่รู้
ส่วน เอ็ม วี ค่ะ เราไปถ่ายกันที่สวนรถไฟนะคะ จะเป็นลุลาถ่ายล้วนๆเลย เพราะว่าเหมือนแบบเชิญทุกคนเข้ามาอยู่ในโลกของลุลา แล้วก็อยู่ในโลกที่มันออกจากกึ่งฝันกึ่งจริงนิดนึง แล้วก็แนะนำหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับความสดชื่นในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ
ฉัน เพิ่งจะรู้มันดีอย่างนี้
เพลงฉันจะกอดนะคะเป็นซิงเกิลที่สองที่ปล่อยออกมาแล้วก็เพลงนี้เนี่ยเป็น Swedish Pop ที่มี sound ความเป็นญี่ปุ่นเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ จุดเด่นเนี่ยอยู่ที่เสียงเบสที่พี่นอ Crescendo มาเล่นให้แล้วก็เสียง synthesizer ที่เป็น เขาเรียกว่าเป็น pad นะคะเป็นคีย์บอร์ดที่ค้างเอาไว้ยาวๆยาวๆเนี่ยซึ่งมีน้องโดน้องโดโทสนาเนี่ยมาร่วมเล่นให้แล้วก็ทีมงานยังเป็นทีมงานเดิมจากชุดแรกๆเลยแต่ว่าชุดนี้มันมีความพิเศษที่ว่าเป็นเพลงที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยร้องมาแล้วก็มีเนื้อหาที่บวกมากๆพูดถึงคนที่เราจะเจอเขาในอนาคตแล้วก็ถ้าเราได้เจอแล้วเนี่ยเราก็จะกอดเขาไว้นะคะไม่ยอมให้ปล่อยเลยค่ะ
แล้วฉันจะกอดเธอในทันทีที่เราเจอกัน ฉันจะกอดเธอในทันทีที่ได้เจอเธอ
ส่วน เอ็ม วี เนี่ยเราไปถ่ายทำกันที่สระบุรีนะคะเป็นโรงงานหินอ่อน เอ่อแล้วก็พระเอกนางเอกเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนมาจากนอกโลกเราก็เลยจำเป็นจะต้องทำเสื้อผ้าหน้าผมให้มันดูเกินจริงก็จะเห็นเป็นทรงสูงๆอย่างที่เห็นแต่ว่า เอ็ม วี ค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดูเป็นไซไฟนิดนึงแล้วก็ รวมๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแปลกตาสำหรับลุลามากค่ะ
จะเจอเมื่อไร จะกอดเธอไม่ปล่อยเลย ว้าวจะกอดเธอไม่ปล่อยเลย
พูดถึงซิงเกิลที่สามค่ะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรือว่า Possible นะคะ featuring คุณซินซินกุล่าเป็นการร่วมงานระหว่างสองค่ายนะคะเพราะที่ผ่านมาลุลาจะเชิญแต่คนในค่ายหรือแม้กระทั่งศิลปินที่เป็นอินดี้แต่ว่าคุณซินซินกุล่านี่มาจากทางฝั่ง บี อี ซี Tero นะคะแล้วก็เราพบเจอกันในคอนเสิร์ตมาก่อนแล้วก็มีการชักชวนผ่านทีมงานของของคุณซินไปว่าอยากจะเชิญมาร่วมงานแล้วก็พอคุณซินตอบตกลงปุ๊บเราถึงจะทำเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรามีความเชื่อคล้ายๆกันว่าทุกสิ่งถ้าเกิดว่าเราเชื่อแล้วเราก็ตั้งใจแล้วเราเราเชื่อว่าความเป็นไปได้เนี่ยมีเกิดขึ้นจริงเสมอ ก็เลยเป็นที่มาของเพลง ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดังใน ความฝัน
ส่วน เอ็ม วี เนี่ยเราก็ทำเป็นเรื่องราวของผู้ชายที่ปิดตัวปิดใจแล้วก็ไม่อยากที่จะ ปฏิสัมพันธ์กับใครจนไปเจอนางเอกเข้าแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เขาเริ่มเปิดใจที่จะเข้าไปช่วยเหลือหรือว่าเข้าไป เข้าเข้าไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้แต่ว่าในส่วนของ Lula และซินเนี่ยก็จะเป็นการปะทะกันร้องคู่กันนะคะอยู่ในอีกส่วนหนึ่งก็เลยทำให้เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่าย เอ็ม วี คู่กับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่จะต้องเหมือนสื่อสารกันใน เอ็ม วี นะคะก็ใครที่รู้สึกห่อเหี่ยวรู้สึกอยากได้แรงบันดาลใจลองไปฟังเพลงนี้ดูไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ featuring คุณซินซิงคูล่าค่ะ
อะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน
สำหรับชุดล่าสุดนะคะอัลบั้มชุดที่สามของ Lula Lula Spring เนี่ยก็ยังได้พี่โตนโซฟาคนเดิมมา produce ให้ Lula รู้จักพี่โตนมาสิบเจ็ดปีนะคะตั้งแต่อยู่ม สี่เลยแล้วก็รู้สึกว่ามีสิ่งเดียวที่ที่พูดคุยกันเข้าใจที่สุดก็คือความรักในดนตรี แล้วก็เชื่อว่าทุกๆอัลบั้มที่ร่วมทำงานกับพี่โตนเนี่ยจะทำให้คนฟังได้รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นๆที่ส่งผ่านไป
ฉัน เพิ่งจะรู้มันดีอย่างนี้แล้วฉันจะกอดเธอในทันทีที่เราเจอกัน
ความพิเศษของทางอัลบั้มนี้มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะให้คนลองได้แบบเข้าไปในโลกของ Lula ดูแล้วก็ฟังเพลงต่างๆเพราะว่าชุดนี้พูดถึงความเติบโตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความคิดความอ่านหน้าที่การงานและทุกๆอย่างในชีวิตเนี่ยถึงจุดที่เราแบบพอใจที่สุดแล้วเปรียบเหมือนตัวเองเป็นดอกไม้ที่อยู่ในฤดูใบไม้ผลินะคะไม่ว่าเราจะเติบโตแค่ไหนใครจะเติบโตเร็วหรือช้ากว่าใครเนี่ยถ้าลองไปฟังชุดนี้ดูก็จะเข้าใจว่าเราเป็นเหมือนเพลงเพลงไหนในอัลบั้มชุดนี้
ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน
สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวข่าวสารนะคะของ Lula ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มออกเมื่อไหร่มีซิงเกิลอะไรออกอีกนะคะแล้วก็ เอ็ม วี อะไรหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ละกัน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส เอ็น แอล คือสนามหลวง lula นะคะดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามแปดค่ะเป็นห้องของ Lula ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าเพลงใหม่
อะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน เธออาจได้เจอกับคนที่เธอไม่คาดฝัน อาจมายืนอยู่ตรงหน้าเธอและบอกรักเธอ เหมือนดัง
รับชมช่อง Gmm Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C-band จาน Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเก้า จานไดนาแซช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ